วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ต้องหาที่ได้ฆ่าแม่เรานะคะช่วง ตีสามนะ สมพงษ์เนี่ยก็ได้เข้ามาในบ้านของเรานะคะ หมายเนี่ย ก็เป็นตัวการในการฆ่านะ วันนี้เราก็จะทำเมนูที่ทำให้สมพงษ์เนี่ยอาจจะ พักหายใจกันเลยทีเดียวนะ เมนูที่จะทำก็ มีไส้กรอกมี เมล็ดที่มาจากต่างแดนนะฮะ ผักบรอกโคลี มีไก่ ทุกอย่างนะคะ ก็คือมาหั่น เราเชื่อมั่นว่าอันนี้แหละ จะทำให้สมพงษ์เนี่ย ได้รู้สึก ถึงความอร็ดอร่อยของเมนูเรานะ โอเคค่ะ เราก็ได้ใส่ทุกอย่างลงไปนะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยหน่อยหนึ่งแล้วกัน เรารู้ว่าสมพงษ์เป็นคนชอบพริกไทย เราจะใส่น้อยๆ เกลือสักหน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะ ให้น้ำมันเปลี่ยนสีนะคะ โอเค ต่อมาก็บีบน้ำมะนาว ใส่น้ำปลาเยอะๆเลยแล้วกัน สมพงษ์เป็นคนติดเค็ม พริกอะ พริกเยอะๆเลย ต่อจากนั้นเราก็จะป้อนสมพงษ์ให้เขามีความอร่อยอร่อยนะ สมพงษ์จะต้องกินจนตายไปเลย อ้าว สมพงษ์ไม่ตาย สมพงษ์เป็นผู้อยู่รอดในคดีนี้ เฮ้ย เราอุตส่าห์วางยาไปทั้งหมด แต่สมพงษ์ ได้กลับรอด เราจะโดนจับไหมนะ ไม่